ขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงสามสิบนาที ตอนนี้ก็เลิกงานแล้ว ว่าจะออกปั่นจักรยานเล่นสักหน่อย เมื่อวานไปทางอำเภอ วันนี้ว่าจะไปทางบ้านพะลาน โอ้ธรรมศาสตร์ สวยงามเลยครับ นี่ครับเบื้องทางนี้ครับเขาเกี้ยวเลยครับทางนี้ก็เป็นห้วยพะลานครับ นี่เป็นห้วยพะลานครับผม ห้วยพะลาน เบื้องน้ำเป็นจังไดครับอ้า น้ำบ่เต็มเลยครับน้ำ บ้านพะลาน หมู่หก ตำบลโคกชำแระ บ้านหลังนี้งามครับ สวยเลยครับสองสัน โอ้ เขาคืองามแต่เนาะ มาถึงแล้วครับ นี่ครับคันนี้ มาถึงแล้ว เฮ็ดหยังล่ะพ่อลุง
เฮ้ยจักไงเว้ย ต้องเปลี่ยนไปเสร็จละ
นั่งเล่น โอ้
เจ็บแล้วไปบ้านแล้วบ่ได้หรอก
จีบแอล
เจ็บแล้ว
เอ้
แล้วก้ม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 ลงสิ
ใส่ละว่าจักรยานคันนี้บ่ที่ว่าสิปั่นจูงยางพายาง
เออจับยาง
เอ้
บ่ได้ขี่เลย
จับเอาวันเถาะ
จับมือหนึ่งจับขามือหนึ่งจับขาแล้วก็ย่างเที่ยมันไป
อืม มันก็ยังย่างได้อยู่แม่นบ่นี่
มันก็ย่างได้อยู่
เออ เอ้
ถ้ามันมีลมมีหยังดีมันก็พอขี่ได้อยู่หรอก มันขี่บ่ได้
มาเล่นมื้อนี้มาเล่นนำพ่อลุง ตอนนี้จักปีแล้ว
รับปีอยู่แล้ว
เก้าสิบเอ็ด <laughs> หลงอายุเจ้าของบ่ <laughs> เฮ้
จักจะว่าหาว่าเจ้า
จื่อบ่ได้
บ่
โอ้ยเดี๋ยวนั่งก่อน
แต่ว่ากับ แต่ว่ามันกับแปดสิบอยู่นะมัน
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดบ่แม่นแปดสิบดอกจำได้อยู่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลอยู่
ก็
เก้า
แล้วเขาว่าก็สมัยเขาว่า
เอ้
ถ้าผมนั้นไม่ ไม่เกิดไม่เห็น เพราะเขาเกิดเพื่อบ่ถึงไปน่ะ
ลืมแล้วว่าตอนนั้นคือจังเว้าอยู่ว่าเก้าสิบเอ็ด
ก็จะได้หมอเว้า
นี่
อยู่ในโรงพยาบาล
หมอเว้าก็สิหมอเว้าจากบัตรประชาชนนั่นตั่วหมอสิเว้ามาจากไส
ออกจากบัตรประชาชนดูบัตรประชาชนมันสองร้อย พ่อเขาเกิด สองพันสี่ร้อย หก แปดสิบหก
สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก
หกแปดสิบเจ็ดไปนี่ละเออ
อืม
แล้วมันก็ มันบ่อยู่ที่
อืมบัดนี้
เขาก็ มันก็อยู่ในใบมันน่ะล่ะเขาก็เขาจะเขาจำมาไว้ในกระเป๋าเขาบ่ค่อยจะจำ
อืม
นี่
บัดนี้ออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เจ็บปวดอยู่หม้องใดแหน่บ่ล่ะ
เจ็บแต่เอวแล้วเขา
เจ็บแอว
อืม เอวเจ็บแฮง
อืม
เจ็บเอว
บ่ บ่ได้กินยาตั่ว
เว้ยหลายผู้
หมอก็มียามาให้กินอยู่
เออเบิด
เก้าสิบเอ็ดปีครับพี่น้องยังย่างได้เสยครับ
แล้วก็เฮาบ่เจ็บเอวเฮาก็
<laughs> เออบ่เจ็บแอวนี่แล่นเลยแม่นบ่
ไปเลยแล้ว
โอ้ แน่นอนครับ
ยาหมอบ่แม่นน้อย
เออ
พอแม่นเบิด
เป็นพี่ชายของพ่อ หรือว่าอ้ายพ่อแหละครับผม
แต่เฮาเนี่ยแม่ต้องไปโรงพยาบาลมาแต่โรงพยาบาลมันมีก็ได้
อืม
ไปโรงพยาบาลดีเพราะนั้น ยา
ป๊าดโถยามาหลายแท้บาดนี้
เบิด
จักยาหยังแหน่เนาะ ไปแต่ละเทื่อเขาก็ให้มา
บ่ฮู้ แต่ว่าเขาบอกให้กิน เนี่ยก็กินทีละ ทีละเม็ด
อืม
มันบ่หมด <laughs> เขาเขากินก็บ่นั่นเด้
มันบ่หมด
มัน
กินบ่หมดเขาให้ไปเอาอีกแล้ว
เอามาไว้มาถึง
หมอให้ไปเอาอีกแล้วบ่
คือว่าเขานัดมาถึงกำหนดเขากับไปซะก่อน แล้วไปนำเขามา
นี่เด้บัตรนี่เบิ่งบัตรนี่จักปีเบิ่งสิเบิ่งให้
นี่พ่อเขาเกิดอยู่นี่เด้อเบิ่งเลย
พ.ศ. เกิดเนี่ย
แต่เขาเริ่ม เขาเริ่มถ่ายรูปใหม่ๆล่ะ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าบ่
นี่ละตัวนี้ละฮะ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืมเจ็ดสิบเก้า
เออสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาดนี้
บอกจะกันกับพ่อพ่อสอนสมือเด้อเบิ่ง
ก็แปดสิบติล่ะ เออก็แปดสิบแม่นบ่ล่ะ แปดสิบบาดนี้ก็อีกยี่สิบก็เป็นยี่สิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ดบวกกับหกสิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบเอ็ดบวกหกเจ็ด แปดสิบแปดอยู่ดอกคันไล่ตามนี่แปดสิบแปดสิบแปด
ก็เลยตามมีทีละอันนั้นเขา
เออ
บ่แน่นอนได้หมอหมอเขาเขียนนี่
โอ้เขาเขียน
บ่เทียกัน หลายโพด มา อันป้ายมัน ป้าย ป้ายมันเขาหกเขาว่าเก้า เรียกหกก็เรียกเก้ามันคือคือกันนะเขาก็ลงไปหลายตาม
อืม อืม ข้อยแนมเบิ่งมันน่าจะเป็นเลข
อืม
ข้อยว่า คือเลข คือเลขเก้านะ
คือเลขเก้านี่แหละ
เลขเก้า
เลขหกไปคือเลขเก้าไป
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม
เจ็ดสิบเก้ากับแปดสิบ
อืม
แปดสิบแล้วก็เก้าสิบร้อยก็ยี่สิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ดมาบวกหกสิบเจ็ด กับแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดปี แต่หมอลงเก้าสิบเอ็ดแม่นบ่
อืม
อืม
นี่แม่นแม่นคือตัวแท้ล่ะเฮาคือว่า
อืมคันไล่ตามพศนี่ได้นี่
เออก็พอสอนตัวมันก็
เออ เออ
มาตาม
อืม
เป็นเริ่มต้นแต่ที่แรกเลยถ่ายรูปบ่เทิงตัวยังเป็นเด็กน้อยบ่ทันเขา
อืม
บ่ทันเกิดซ้ำ
อืม
ถ่ายรูปมาเทิงเลย เริ่มเริ่มที่แรกมันนะ
อืม
ว่าเก่าบัตรเก่าไปเขาเบิ่งที่ละบัตร บัตรธรรมดาเกิดเขาเบิ่งบัตรพวกซ้อน ไอ้ เขียนไปถ่ายรูปไป
อืม อ้าวมื้อนี้ก็มาเยี่ยมพ่อลุงเออ
แปด
แปดสรุปแล้วอายุกับแปดสิบแปดปีนั่นล่ะเนาะบ่แม่นบ่แม่นเก้าสิบเอ็ดดอกเนาะ เออ
กากาแปดสิบแปดเนาะ
เออประมาณแปดสิบแปดนั่นล่ะ
เออมันก็สิอยู่นี่ล่ะ
ละลูกหลานมาเล่นน้ำบาดเมื่อไปเล่นน้ำพ่อลุงเป่า
เพราะว่าเขาบ่เห็นหุงเพราะเพราะเมียเพราะ
อยู่อยู่นี่นี่ซื้อ
เมียเพราะก็บ่เห็นหุง
ลุงใบเนาะซื้อใบเออ
บ่เห็นหุงเว้ย
บอกเป็นพ่อลุงแต่ว่าซักเป็นพ่อลุงอยู่แต่เดี๋ยวนี้เป็นพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่แล้วเนาะแต่ต้องเอิ้นพ่อลุงเพราะว่าพี่ซักเป็นพ่อลุงเออ เอิ้นพ่อใหญ่หมดแล้ว พ่อลุงใบปัญญาที่แหละครับนี่ต้นฉบับเลยแหละครับนี่ต้นฉบับเลยอ้ายใหญ่หมู่มีพี่น้องนำกันหกคน เออนี่คนผู้ใหญ่ เออณปัจจุบันมื้อนี้นี่วันที่ยี่สิบแปด เดือน
เดือนพฤศจิกายน
สิงหาคม สิงหา เออพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณมื้อนี้แปดสิบแปดปีมื้อนี้
แปดสิงหา เดือนเก้าเฮ้ยเดือนเนาะ
คันเดือนคันเว้าตามเดือนไทยนั่น
เดือนเก้าแล้วเนาะ
เดือนแปดถ้าเว้าตามปฏิทินเดือนแปดถ้าเว้าตามเดือนอีสานบ้านเฮาน่ะมันสิเป็นเดือนเก้า
เออ
เออ
เฮ้ยเขาประดับดิน
เออ
ธรรมดามันก็ต้อง
อ้าวบานสิได้เมื่อลาบานนี่สิได้ไปเยี่ยมอันนี้อีกพ่อลุงอีกผู้หนึงเออ
เดือนเก้า ประมาณ พอเป่าเนี่ยก็รำคาญน้ำเห็ดกินเห็ดอยากผู้เจ้าหมูแรง
เออ อ้าวแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเดี๋ยวสิมาเล่นน้ำใหม่อีก
ยาก เออยากเราเมียเพิ่นบ่เห็นหุง
บ่
เพิ่นมาใช้ก็ยากเก่าอยู่
อืม
โอ้ย
ไปสายแล้วพ่อลุงสุด สิไปสาย
ออกไปเอาเกี่ยวกันที่หน้า
เกี่ยวเกี่ยวหญ้าบ่ เกี่ยวหญ้าให้งัว เออ
หยังเราเบิ่งหยังเงินเบิ่งหนังบ่
ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนี่ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งไว้เบิ่งคืออันนี้ถ่ายวิวธรรมชาตินี่นี่นี่ว่าถนนบ้านพะลานเฮาเส้นนอกบ้านนี่ มันเป็นจังไดจังไดนี่เอ
งามแล้ว
เอนี่ อยู่งามพอลุงใส่อันแว่นแห้งมันรอแห้งบัดปู๊
บ่ใส่ล่ะ
ยเอ
มามาให้เบิ่งแน่น่ะ
เอ นี่มันรอคักแล้วรออีกผู้หนึ่งแล้วนี่
ต้องเฝ้าระวังก่อนถึงกรุงเทพอย่างที่บอกกันว่า
มื้อนี้ก็มาเล่นน้ำพ่อลุง
ยังระบายไม่อยู่ แล้วก็ยังรองรับน้ำเหนือได้อยู่เพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยก็
อีกผู้หนึ่ง เป็นผู้ลุงผู้ที่
ถ้าสมมติมันเกิน สองพันห้าร้อย
ผู้ลุงนี่ผู้ที่
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเวลาที่เขาประกาศข่าวอ่ะ
สามเนาะ เป็นอ้ายพ่อผู้ที่สามเนาะ
อันนั้นน่ะน่ากลัวอันนั้นเขาระบายน้ำเยอะ
ผู้ที่แรกพ่อลุงใบ
คำถามตอนนี้ระบายน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ แปดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้พันหกได้พันหกเพราะฉะนั้นมันได้มากกว่า
ผู้แรกอีหลีน่ะพ่อลุงดอน โอ้ยบ่ฮู้นำดอกแน่นอนนี่
บ่ฮู้แล้วม่วนนั่นเอาแต่ผู้ฮู้แหละเนาะพ่อลุงใบ
นะ ประกาศว่าโอเคละการระบายน้ำมากกว่า
ลุงใบแล้วก็
สองพันห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
พ่อลุงหนานี่ชื่อหยังเนาะพ่อลุงหนานี่
มากกว่าตรงนั้นปุ๊บ
นิสัย
เออลุงหนานี่ลุงใส
นั่นแหละ สัญญาณอันตรายของกรุงเทพมหานคร
บ้านกับลุงไส้เนาะนี่เนาะนั่งอยู่นี่เนาะ
ตอนเวลานี้ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่ว่าในนามบันพระลานนี่สิเอิ้นพ่อลุงเป้าแม่นบ่
นั้นวันนี้นะหามาตรการป้องกัน
เออ
น้ำให้ชาวกรุงเนี่ยก็คือ
เดี๋ยวนี้จักปีแล้วตอนนี้
เสริมแนวเขื่อนสูงกว่าปี สองพัน
เก้าสิบที่นี่ครับ
แปดสิบแล้วขึ้นหลักแปดแล้วยังแข็งแรงยังหว่านแหได้อยู่บ่
โอ้ยระวังบ่ได้หรอก
ไปเลยอ่ะ
ฮะ
บ่ไปเขาจะเสีย
บ่ไป
บ่
จักแล้วคนมักตึกแหตึกหยังเนาะเออ
มักตู้หักไปบ่ได้เมื่อย
มักไปบ่ได้
จริงๆต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้ที่ผ่านมามันมีเรื่องของ
ลดลดเสียงลงแน่แล้ว ลดเสียงจน
เสียงแบบนี้
อุบัติเหตุเนาะภัย
เออ
แต่ก็ว่าน้ำหวยเขาว่าอยู่ครับ
ธรรมชาติต่างๆภัยพิบัติเรื่องของน้ำท่วม
เออ
เศรษฐกิจที่แบบหลายคนก็บอกว่าโอ๊ยอะไรอะไรมันก็
อืม แม่ป้าก็ตาบ่เห็นหุงปานใดแม่นบ่ปีนี้
บ่บ่เห็นหูเลย
อืมก็ฟังเสียงเอา
เออ
อืม
เบื้องเบื้องขวานี่บ่เห็นเบื้องซ้ายพอลางๆ
เออ วังหัน วังหันก็ไปนั่งเล่นนำ พอลุงใบมา
อืม
ถามอายุเพิ่นว่าเป็นจังไดเกิดพศ สองพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบเก้า
เราคนผู้ใด
เอ้
แล้วคนเขาว่าเถิงแล้วคนกับที่หนาเขาว่า
บ่เรา เราได้แปดสิบแปดเราบ่ได้เก้าสิบเอ็ดดอกหมอเขียนเก้าสิบเอ็ดซื่อๆส่วนของพ่อลุงนี่แปดสิบอืม
สุดยอดแปดสิบเอ็ด
อืม พอลุงไสนี่เล่าก็เสียแล้วเนาะเล่าได้อายุเท่าไหร่ก็ตอนเราเสีย
แปดสิบเอ็ดเลย
แปดสิบเอ็ดอันอ้ายผู้ที่สองเนาะ
อืม
อืมนี่ผู้ที่สามเอ้ย พอดีลูกหลานมานี่มาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้
อืม
ไว้ให้ รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งในอนาคตต่อไป
ถ่ายถ่ายยังไงก็ถ่ายบ่มีเสีย
บ่มีเสียนี่แหละดีถ่ายแบบเดิมๆเฮานี่แหละ <laughs> เอ้าบ่ต้องเสริมเติมแต่งถ่ายเดิมๆเลยเออ
ทั้งอ้วนกับจอยให้หู
ไอ้โง่เลยนั่นแหละเออ กินข้าวแซ่บนอนหลับก็มีแห้งคนตัวเงินบ่มีก็อดเอาซั่นตัวเฮ็ดจะได้เงินมันก็หายากแน่ซุคนน่ะอืม
เงินเดือนก็บ่พอสิมุมเดือน
บ่
พันสี่ก็ได้โอ้สองคน
บ่ค่อยงุ่มมาติ หายากเนาะจักสิแบ่งใส่จักสิใส่ใส่แน่เอ้ อ่ะ บาดนี้ก็สิได้เมื่อได้ครับบัดนี้ มาเล่นน้ำพลุงคนที่สองแล้ว ใกล้สิมืดแล้วครับขณะนี้ก็เวลา หกโมงกว่าแล้ว เป็นเส้นนอกบ้านบรรพลานครับ โอ้ ทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงครับเป็นอากาศบรรยากาศประมาณนี้นะครับ บรรยากาศยามแลง บ้านพะลานหมู่หก ตำบลโคกชำแหละ บ้านนี้ก็สิเข้าเส้นกลางบ้านแล้วมัน โอ้เฮ็ดหยังสบาย โอ้ โอ้พาหลานมาเล่นฮอดพี่ตัวนี้ ขี่รถเล่น จังไดมาซื้อหาแนวถอนบ่แนวมาแลง
คนชอบปั่น
ฮะ
ถอนอยู่บ่
บ่ กินบ่ได้เด้
กินน้ำอยู่บ่
บ่บ่เป็นหยัง
ต้นไม้น่ะ
หาถ่ายผู้เฒ่า
สปอนเซอร์ที่น่ะ
อ้อ นี่ก็มาฮอดเรือน พ่อลุงอีกผู้หนึ่ง พ่อลุงกับแม่ป้า อยู่นี่เอิ้นว่าแม่ป้าสุด มืดแล้ว ไสล่ะแม่ป้าไปไส เฮ็ดอิหยังล่ะ เฮ็ดอิหยัง
โอ้ยหาหาว่าตกมาใหม่
บ่
มันก็แก่
กำลังสิต้มหน่อไม้เฮ็ดกินแลงบ่
ต้มแล้วเอาปูก่อน
ฮะ
เอาปูก่อน
ตัวนี้ปูนบ่ตัวนี้
เออ
ไอ้คือมืดแต่บ่เปิดไฟ
เปิดว่าเปิดหาบ่ฮู้บ่ฮู้เปิดเปิดเปิด
มันเป็นแนวใดปูน
นี่มันงามบ่ของกูข้าง
เปิดไฟเบิ่งมันสิแจ้งดีบ่
เออ
เออก็มาเล่นนำไปเล่นนำโอ้เปิดไฟคือแจ้งแท้บาด
งามก็บอกอ่า
ฮะ
บอกอ่ามันก็ ก็ขายไฟมันบ่
ไผ
บ่บ่
เออบอยไปเปิดร้านอยู่พุ่นละ
ไปรถมึง
ฮะ
เอารถมา
ปั่นจักรยานหาถ่ายนั่นถ่ายนี่เล่นๆเออถ่ายคลิปเล่นๆถ่ายเบิ่งว่าตอนนี้เฮ็ดหยังว่างหั้นก็ไปเรือนลุง
โอ้
ลุงใหญ่ ออกจากเรือนลุงใหญ่ก็มาเรือนลุงเป่าเออ
แม่มาทำมาให้หงแล้ว
เออ ก็
หูหนวกก็ว่าใครกล้าบอกก็คือ
ไปพ้อพ่อลุงสุดตัวแบบหล่อตัวพ่อลุงหั่น เออ
ก็ให้มาเถอะ
เออ
ไม่รู้สาระ
ตัวนี้ชื่อหยังขนปุยบ่นี่
ก็แรง อืม
บ่
อืม
อืม
มันก็ไปหากับแมวก็หาฝึกมันก็
เออ
ตั้งเดี๋ยว
โอ้พอได้อยู่บ่
อืมมันก็หาแม่มั้ง
อืม อืม เออ
เออส่งมาใหม่ก็บ่ให้เกิดเนาะ
โอเค เบิ่งคนน้อยมาเข้ากล้องนำเบิ่งนั่นเป็นจังไดนี่ตอนนี้จักขวบแล้วตอนนี้ ซื้อเล่นซื้อจังได
ชื่อน้องอะไร
อืม
น้องตังครับ
น้องตังโอ้รถสวยเลยเว้ยไผซื้อให้วะ
แม่น้อย
แม่ซื้อให้แม่น้อยซื้อให้ปาดถูมาแข่งเด้อมาแข่งกับพ่อใหญ่เด้อบัดเด้อนี่รถพ่อใหญ่เด้อนี่ เออ รถพ่อใหญ่แข่งกับหลานน้อยเด้อบาด เออ ไปเดินทางละบาด เริ่มมืดแล้วครับ บรรยากาศยามแลง ห้วยพลานขากลับ มีใครอยู่บ้านไหมครับ?